สวัสดียามเช้า กินกล้วยอีกแล้วพี่น้อง เอกลักษณ์ก่อนไปทำงาน เพราะว่าไปฮอดหม้องเฮ็ดงานก็กินกาแฟบ่ได้กินข้าวเนาะ เอาถุงก่อนมื้อนี้ อัน หาได้ซื้อของ เมื่อวานก็ซื้อมาแล้ว มื้อนี้ก็อาจสิได้ซื้อกับข้าวอีก เตรียมถุงใส่กระเป๋าเป้ก่อน จ้ะ อืม ให้ดอ
Hej då.
คำสุดท้าย โอ้ย กล้วยคาปาก ไม่ได้กินกล้วยห้องทองซุมื้อพี่น้อง พี่ฮอดหม้องเฮ็ดงานก็พ้อกาแฟโรดกาแฟดำ กินกาแฟใส่น้ำตาลใส่อันบ่เป็นพี่น้อง กินกาแฟใส่น้ำตาลใส่อันคอฟฟี่เมทบ่เป็น ถ้าจะกินก็คือแบบว่าม่วนกินบ่เป็นปรุงบ่เป็นแล้วบาดมันก็แปร คันกินแบบ อันนี้เขาเจ้าต้นเขาเอิ้นต้นอีหยังเนาะที่เขาเจ้าพากันกินอยู่ โอ้ต้นผักขม ผักขมค่ะผักขมผักขมบ้านเฮานะ เขาจะเอาไปลวกกินแม่น้อยบ่กล้ากินดอก นี่คือต้นผักขมมื้อนั้นแม่พินว่าต้นผักขมอยู่หน้าบ้านทำไมไม่เก็บกินโอ๊ย เศร้าเข็ดแล้วมื้อนั้นเกือบตายว่าซั่นดอก ภูมิต้านทานแต่ละคนบ่บ่คือกันเนาะพี่น้อง งามแท้ได้ล่ะ จนมันออกดอกล่ะ ปรุงบ่เป็น คันสิกินต้องกินแบบ three in one นี่ยังสิปาดพอนี่ยังอยู่อยู่พ่อใหญ่นี่สิเก้าสิบแล้วค่ะ ยังปั่นจักรยานอยู่ พูดนะแล้วยังปั่นจักรยานเสยอยู่ แล้วสิเก้าสิบแล้วจ้ะ มาแล้วรถเมล์ไปวิดดากแล้วพี่น้อง นั่งรอเวลา มื้อนี้สิลงสิบ่ลงไปเดิมมื้อนี้เฮามาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะ ว่าวันนี้ จะไปลงป้ายไหนสิไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ แบบจักน้อยก่อนเข้างานนะคะ จ้ะมื้อนี้แม่น้อยลงป้ายนี่ค่ะ ลงป้ายนี่เลยเอามาอันเลยป้ายเก่ามาอีกป้ายหนึ่ง แม่น้อยสิเข้านี่หาอีหยังไปกินยามมื้อเช้าก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน โรยัลไทยบุฟเฟ่นะคะ น่าสิเข้าไปในนี่ไปหาหยังกิน เพื่อได้อีหยังไปกินกับกาแฟ ร้านแม่น้อยอยู่ตรงป้ายเขียวๆนะคะ ตรงเขาวางแผนอันแผงป้ายนะ มันเข้าได้หลายทางเนาะ เดี๋ยว เข้าไปซื้อของก่อน ได้เนื้อค่ะสิเอาไปก้อยนะคะ มื้อแลงสิกินก้อยเนื้อ ได้บักม่วงสามหน่วย ก็ได้แพนเค้กไปพ่อใหญ่ กล่องหนึ่ง แล้วก็ขนมกินกับกาแฟค่ะ เดี๋ยวสิไปกินกับกาแฟเดี๋ยวนี้ละจ้า ไปร้านไทยมามื้อนี้ ไปเอายาอัน ยาอันเอียงก่อน เฮ้ยลืมซื้อ ยาเขียว มาจากเมืองไทยเขาเจ้ามานะคะก็เลยฝากเขาเจ้าหอบมาให้ได้แค่สิบแผง ส่งมาบ่ได้พี่น้องส่งมาถือตีกลับนะคะ แล้วก็เลยซื้อ ซื้อนี่ค่ะ ซื้อผักนอก ซื้อบักพริก ซื้อผักนอกซื้อบักพริกก็ซื้อปลาดุก แล้วก็ซื้ออัน ลูกชิ้นปลาสองห่อกับเส้นก๋วยจั๊บสองห่อแต่ว่าเส้นก๋วยจั๊บกับลูกชิ้นปลาอีกห่อนึงนั่น ลูกชิ้นปลาห่อนึงกับเส้นก๋วยจั๊บสองห่อต้มกินอยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะแบ่งให้อันคนเฮ็ดซูชินำนะคะ ปลาดุกแม่น้อยสิไปเฮ็ดดุกลามีแฟนคลับเพิ่นมาเม้นไว้ว่าทำดุกลากินให้ดูหน่อยอยากอันขึ้นฮอดเมนูนี้แม่น้อยเลยว่าเดี๋ยวหาปลาดุกก่อน อันนี้ได้เนื้อไป ว่าสิก้อยพี่น้อง คือกินก๋วยจั๊บอิ่มแล้วแต่ว่าหันโทรไปสั่งพ่อใหญ่ว่าเฒ่าอันอันพ่อใหญ่เจ้าเอาข้าวมาเหนียวมาให้ข่อยแน่แม่น้อยบอกว่าข้าวมันวางอยู่หม้องไหนหม้องใดเดี๋ยวกลับไปบ้านเฮาไปเบิ่งว่า ข้าวเหนียวมา มันสิออกมาลักษณะใดพี่น้องสิเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะคะ จ้านี่ก็คือก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บญวนแม่น้อยใส่เป็นลูกชิ้นปลาเนาะ ย่างออกไปเอายาเข้ามาฝากไว้ร้านไทยขอนายไปช่วงพักเที่ยงพักเบรกนะคะก็เลยได้เส้นก๋วยจั๊บมาสองห่อก็เลยมาต้มก๋วยจั๊บเวียดนาม แม่น้อยก็เลยแบ่งเพื่อนร่วมงานกินนำกันค่ะแซ่บแซ่บสมใจอยากอยู่พี่น้องเพราะว่าใจก็คืออยากอยู่แล้วเนาะแซ่บยังอิ่มเลยมื้อนี้ ฟาดกลับมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไทยแม่น้อยก็ จัดการต้มได้ผู้ละถ้วย แบ่งกันกินแซ่บหลายหัวเราะกันบาดนี้กินแล้วมันแซ่บใส่พี่น้องใส่พริกผัดแต่ว่าหากแซ่บสมใจอยากไปร้านไทยก็ได้ของมาตาม ที่ว่านี่แหละที่ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดปลาดุกปลาให้มันเป็นไวๆแล้วสิได้มากินอวดพี่น้องนะคะ สำหรับมันช่วงเที่ยงนี่อาหารในร้านมันมีหลายอยู่ค่ะแต่ว่าแม่น้อยก็บ่ค่อยอยากกินเนาะกินไปกินมากกับซับไปซับมากก็คือเก่านะคะมันหมุนไปหมุนมาหลายแม่น้อยก็เบื่อยิ่งเฮาเฮ็ดนี่เฮายิ่งบ่อยากเลยเด้พี่น้องถ้ายิ่งเฮาเฮ็ดนี่เฮาเห็นซุมื้อซุมื้อนี่ยิ่งบ่อยากเลยแม่น้อยละขึ้นฮอดอาหารอีสานบ้านเฮาพู้นแล้วขึ้นฮอดแจ่วขึ้นฮอดป่นแต่ว่าบางมื้อก็กินไปแบบว่าให้พ่อหายอยากนะคะให้พ่อเซาเมื่อยพ่อเฮาหิวให้เฮามีแฮงในการเฮ็ดงานเนาะค่ะ แต่ว่าก็ พออยู่ได้อยู่แต่ว่ากลับไปฮอดบ้านคือจังสภาพพี่น้องเห็นแหละลางมื้อเมื่อยหลายก็กินนั่นกินนี่ก็แล้วไปลางมื้อเมื่อยหลายก็ทอดไข่คลุกข้าวกินก็แล้ว เอาง่ายๆลางเทื่อก็มาม่าค่ะก็เลยบ่มีเวลาได้มานั่งอัดคลิปกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งสักปานใดแต่ก็สิพยายามถ่ายคลิป มาให้พี่น้องเบิ่งมากิจจวัตรประจำวันในช่วงเฮ็ดงานหรือในช่วงวันหยุดหรืออีหยังเวลาว่างเนี่ยเฮ็ดหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าฟ้าวทิ้งว่าฝ่าปะกันเด้อคลิปหยังก็เบิ่งไปซะก่อนจ้าแม่น้อยก็จะพยายามถ่ายท่าถ่ายทำเรื่องเล่าชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนั่นแหละจ้า อ่าเป็นจังได ผักเขาซื้อมาผักดอก อันสาระแหน่หลังบ้าน ผักซีลาวบักแตงแต่ ก้อยบักนาวใส่ตัวพี่น้อง สิยากหยังพุ่นน่ะบักพริก อืมมื้อนี้บักพริกขี้หนูเด้อจ้ะเด้อเห็นขาวๆอยากจะว่าบ่เผ็ดพอมีพริกขี้หนูแอมนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ ที่สำคัญข้าวเหนียวนะคะกำลังจะสุกใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องโอ้ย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  แต่แซ่บบ่นี่ อย่าเฝ้าไล่ตา อยากบวชค่ะอยากบวชแต่แซ่บบ่คะ ซูม <laughs> ไปบ่เว้าหลายอย่าห่างบ่เว้าหลายอย่าห่างเด้อค่ะเด้อกินข้าวค่ะ